สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องจ๋าเห็นอีหยังนี่บ่จ้า พี่น้องสวัสดีต้อนรับเข้าสู่อิสานวีซ่าจ้าพี่น้องจ๋าใครมาดูอยู่ทักทายกรุณากดทักทายกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ ให้นางงามนะจ๊ะวันนี้เรากำลังทำอะไรกัน ใครดูอยู่พี่น้องจ๋าคิดฮอดพี่น้องสุผู้สุคน คิดฮอดพี่น้องอีพ่ออีแม่อยู่บ้านนางงาม taste สิอร่อยไหมเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย taste เนี่ยข้างล่างเนี่ยเห็นไหมอยู่เนี่ย เนี่ยข้างล่าง เนี่ยพี่น้องจ๋า เก็บเลยจ้าสวัสดีนะจ้าทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอายกขึ้นมาสูงๆยกขึ้นมาสูงๆให้เพื่อนเห็นสวัสดีจ้าใครมาก่อนได้ก่อนใครมาช้าหมดนะจ๊ะช้าไม่หมด แต่มากินกินกันให้สู้ตายไปเลยใครมาใครมาถึงแล้วอย่าลืมกดไลค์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 บักเชอรี่พี่น้อง มันเยอะมากดูลูกสิลูกแดงลูก สุดยอดอลังการล้านเจ็ดมาเก็บบักเชอรี่สวัสดีครับไหนโชว์ซิ you เก็บได้เยอะเท่าไหร่แล้ว how much you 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 pick แล้ว อยากกินกับคุณจันจลาสวัสดีค่ะทุกคน
Already four kilo.
อ่ะได้ได้สี่กิโลแล้วเอามาโชว์ซิ how much you have now โชว์ซิเนี่ย
This is one kilo.
นี่อันนี้ one กิโลแล้วนะคะ ทุกคนเป็นแต่เซเอา taste taste ไหน ไหนมีไหนอีกเอาวางลงวางลง นี่วิมนี่พี่น้อง พี่น้องจ๋า เก็บอะไรจ้าทุกคน หน่วยกระลองปองแปงกระดองกระแดง กระลองตองแต่งพี่น้องจ๋าข่อยก็สิ สั่นหัวสั่นหางเลยบัดนี้พี่น้องจะเบิ่งแหม พี่อ้าย นางงามจ้า นางงามชิมให้เพื่อนๆดูหน่อยได้ไหมคะ พี่น้องสะออนเด้พี่น้องคุณพี่กัลยาดวงปัญญาคุณอังขวัญ เอา taste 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 come here come inside come inside because the light is uh, going to face อ่ะ taste สิ taste taste สิ taste เอาหุ้ยนี่นี่นี่เห็นอหยังบ่ทั้งหัวนางงามนี่พี่น้อง วิม
หวาน
หวานมากๆเลยนะอยากไปเก็บน้ำด้วยครับน้องนิวคุณกัลยาสวัสดีค่ะ มา มาเลยจ้ะทุกคน สวัสดีจ้ะกดไลค์ในเด้อชอบดูมากเวลาพี่เบิร์ดไปไปเก็บผลไม้ อยู่ที่ประเทศฮอลแลนด์นะจ๊ะเด้อพี่น้องจ๋าคิดฮอดพี่น้อง หลายหลายเดี๋ยวขอจะเก็บ นี่ พี่น่ะวิมวิมอุ้ยวิมแต่มันเป็นหน่วยดำหน่วยหน่วยดำหน่วยคักหน่วยเน่แท้เอา taste เลยวิม taste เลย นางงาม taste เลย taste taste อู้ยสวัสดีค่ะทุกคน แซ่บหลายพี่น้องจะเบิ่งแหม่ พี่น้องบุกเชอรี่อีพออีแม่ สุดยอดดำปื้อปื้อปีปีป่าป่าเลยจ้ะจากประเทศอังกฤษครับคุณน้องนิว นี่มาเด้อมาซอยนางงามเก็บพี่น้องจ๋าเบิ่งนางงามเก็บใส่ถุงนาง เอาเก็บสู้ตายเลยนะคะทุกคนค่ะมันโดนมีซ้ำซ้ำแค่อยู่นั่นเด้อพี่น้องจ๋านั่นน่ะเทิงๆเป็นน่ะภาพชัดบ่เนาะบอกแน่พี่น้องจ๋าภาพชัดบ่ บักเชอรี่พี่น้องเดี๋ยวข่อยก็สิกินให้เจ้าเบิ่งเด้อบัดทีนี้ บ่ไหวแล้วข่อยก็สิกินให้เจ้าเบิ่งอีก มันเยอะมากดูสิมันเป็นหน่วยองตงอิงติงองปุงอิงปิง องกุงอิงกิ่งพี่น้องฟาดวิม ปาจิโต ปาจิโตปาจิโตปาจิโตพุทธังกะละมังแตกโปะ แตกโปะแตกโปะแตกโปะพี่น้อง วิมลุกดิ โอ้ยวิม go inside go inside the light come here มา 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 มานางงาม มา มาเร็วๆนางงาม เอาเก็บ เก็บค่ะเก็บ เอาเก็บค่ะเก็บ เก็บ เอาเก็บแตกโป๊ะแตกโป๊ะ เก็บแตกโป๊ะแตกโป๊ะแตกโป๊ะเป็นตาฟินแต่เอา taste สิ taste สิ the big one เนี่ย taste taste the big one เลย taste slowly slowly อืม
Mm.
แซ่บบ่นี่นี่ in my hand เนี่ยเนี่ย in my hand เนี่ยดำๆเนี่ยเห็นไหมดำองปงเองเป่งเลยพี่น้องจ๋าเห็นบ่จ้าวันบิมบิม you look you look here สิเนี่ยปาดปาจิโต
Oh.
ปาจิโตปาจิโตปาจิโตพี่น้องเฮ็ดจังได๋สิเอาได้หมดดิปาจิโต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 ปาจิทังปาจิโตปาจิทังพุทธังสรณังกัจฉามิพี่น้องจ๋าจะเบิ่งพี่น่ะปาดพี่น่ะพี่น้องเดี๋ยวขอสิซีมให้ผมเจ้าเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋านี่จ้ะนางงาม เก็บไปนะจ๊ะเธอ เก็บสู้ตายสู้ชีวิตไปนะจ๊ะค่อยก็จะซีม อยู่เมืองไหนวิม what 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 name of the city อะรอตเตอร์ดัมเหรอ
No, it's Buren uh, village
อื
in Gelderland.
ม
Not very far from Rotterdam.
อืมเต็มเลย อืมวิมนี่ เนี่ยป๊าดโตปุโตปุทังกะละมังถังแตกปะโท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 อยู่เมืองรอตเตอร์ดัมเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้อง จัดเอาเด้อจ้ะจัดหนักๆเบาๆนะวิม in in the basket น่ะเนี่ย basket next to the basket เนี่ยพุ่นน่ะอุ้ยอุ้ย
You keep it.
นี่พี่น้องจ๋าเก็บเอาเลยจ้ะผู้ใดมีชีวิตสู้ก็สู้เอาเด้อพี่น้อง สู้ก็สู้เอาเด้อนางงามนางงามสู้สู้สู้เอานะจ๊ะเดี๋ยวจะกินช่วยนะจ๊ะกิโลละหกบาทพี่น้อง กิโลละหกบาท เก็บเชอรี่กิโลละหกบาทพี่ว้ายพี่น้องจ๋า taste สิ taste สิ taste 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 เลยเอา taste taste look look camera สิ taste
Mm.
โชว์สิอืม taste the one in your hand เนี่ยเนี่ย the one in your hand เนี่ยมาเด้อพี่น้องอืมเอา taste taste เลยค่ะ cut half cut half นี่
Mm.
นี่โซซีข้างในมันเป็นฉ่ำๆขนาดไหนทุกคนจ๋านี่จ้ะพี่น้อง เปิด เอาเอาอันนี้เอาไหมเนี่ย เอาอีกไหมเนี่ยปาจิโทพี่น้องจ๋าสวัสดีด้วยจ้ะ ไผเบิงอยู่สิพามาเบิงพามาเก็บพามาให้สุดยอด อลังการความสุดยอดใครอยากมากินด้วยคิดฮอดอีพ่ออีแม่อยู่บ้านได้อยากให้มากินมาเบิงนำเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าโลละหกบาทเก็บเอาหลายๆเก็บเอาหลายๆโลว่าซั่นคุณสะสะใจสะสันใจใช่ไหมฮะป๊าดมันเยอะมันเต็มไปหมดนี่แหมเวียมนี่หน่วยใหญ่ๆนี่แหมเวียมคุณนายนี่เห็นไหมสามลูกเนี่ย three ลูกเนี่ย three บลก้าเนี่ย give give me three บลก้า I eat เลยเนี่ย give me three เลย one two three อ่ะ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  you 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 eat over there นะคะพี่น้องให้นางงามสู่ชีวิตไปเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋าข่อยก็จะโอ้ยคิดฮอดพี่น้องหลายหลายพี่น้องจ๋าขอบคุณเด้ออยากจะมุดจอมาเลยอืมนี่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 อืมสดสดไร้สาร กินกันให้สู้ตายกันไปเลยมิสเตอร์มัก <coughs> มีท่านผู้ชม
Eerst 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 die manieren en dan die.
อืมนี่ นี่มิสเตอร์มักนี่เต็มเลยเนี่ย เนี่ยพี่น้องจ๋าจะเบิ้งแหม่จะเบิ้งได้จ้ะ
Mm.
คอยเวียมลุกลุกสิเนี่ยเต็มไปเลยเนี่ย
Goed hè? Die lekkerder lekkerder daar.
นี่วาดบินน่ะ
De next row. Ja, meer drie, vier, drie, het. Ja.
อันนี้ก็นี่สุดยอดเลยพี่น้องจ๋าเพิ่นน่ะอู้ดูทั้งทั้งต้นมันเด้อพี่น้องจ๋าเพิ่นน่ะเห็นว่าให้จะได้ข่อยขึ้นไปเอาได้บัดทีนี้ไปเลย
Ja, maar is het? Weet niet.
วะวะอิซะมาดาม
Ja.
เวทนี้พี่น้องพญานางงามอันคุณพี่กัลยาหายผัวมาหาแล้วบัดทีนี้ฮะฮะฮูเฟลกิโลแฮปแย
Zeven.
เซเวโอ้เดี๋ยวเจ็ดกิโลเลยพี่น้อง <laughs> พี่น้องนางงามได้เจ็ดเอ่อพญพญเจเจกัลยาได้ได้เจ็ดกิโลแล้ว
Misschien wel meer.
For the friend น่ะนะเอาไปฝากหมู่พี่น้อง จ๋า
Een kilo op op denk ik.
ผู้ใดอยากได้บอกข่อยมาทันทีอืม มันเยอะมากอยู่บนต้นน่ะ มันเยอะมาก พี่น้อง พุ่นน่ะปัดว่าแต่หน่วยบักหว่าเอาโลดพุ่นน่ะ เคยเห็นบ่หน่วยบักหว่าเด้อนี่พี่น้องวิมแล้วลุกลุกลุก on the top me เนี่ย
Ja, a lot. Look. Over there.
<laughs>
No, cannot reach.
เต็มไปหมดเลย เนี่ยพี่น้องหน่วยแดงๆนี่เห็นบ่เห็นบ่จ้า พี่น้องจ๋า สุกช้ำโอ้ดำปีดำ ปี้
Niks geven ze.
สิบลูก สิบที่บ้านออกสิบลูก
Nee.
เดี๋ยวก็พาไปดูนะว่ามันจะเยอะแค่ไหน
There you stay. Ja.
เจ๊กำลังไลฟ์สดเด้อมาเด้อเจ๊มาออกไลฟ์สดเร็วๆ
Stay Leo.
อืม ชิโกแล้วเหรอมาร์ค Where is she?
Voor, van voor.
ปะ No, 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 it's okay. นี่ พี่น้อง วิมละวิม
Nou, vier, vier kilo staan, dus
วิมลุก
wat voor
เฮ้ยเฮ้ยเอา นี่ นี่พี่น้องวิมวิมลุก
Ik heb wel aanhouden.
วิมอยู่คำลึกลุกหัวเฮียสินี่นี่
Dat dit maar op.
นี่จะเบิ่งพี่น้องมันมีมัน taste สิ taste อันนี้เลย taste อันนี้เลยมันมี เขาเอาเอาผ้า เอา one more is too far เอาเพื่อนๆมากินนะจ๊ะทุกคนจ๋า แซ่บปะ เอา taste เลยเนี่ยเอาเลย take เลย take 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 ปาดอีนางงามคือกินหลายแท้อ้าปากอ้าปาก slowly อ่า slowly I say to you slowly like this like this มาดามขา slowly slowly อ้าปาก slowly slowly โอ้ยเต็มปากแล้วพี่น้อง อ่ะอ้าปาก slowly อ่า half half นี่พี่น้องจ๋าเห็นบ่จ้า หนูเอาสิบกิโลละรัตนบุรีว้ายรัตนบุรีส่งไปโหดบ่นี่พี่น้องจ๋าจะเบิ่งด้วยจ้า พี่น้องอ๋อทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิ ดูสิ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  วิม take it all and and we go ไป พี่น้องบ่ไหวแล้วจ้ะมันเต็มเต็มไปหมดเลยจ้ะพี่น้อง ปาจิโทพุทโธพุทธังกะละมังถังแตก พี่น้องจ๋าจะเบิ่งไหมฮะ ข่อยละบ่ไหวเลยอีนางงามอีนางงามสู้ชีวิต ไป เราจะไปดูทางอื่นนะคะ เวเวเลยกะวิม
Drie rijen verder.
Drie rij verder ไป You want to go three rij further เหรอไป พี่น้อง จะเบิ่งจ้ะ มันเต็มไปหมดเลยข่อยไปบ่ได้แล้ว เอาตามไปนางงาม พี่น้องจ๋าจะเบิ่งได้อจ้ะมาเบิ่งสวนหมูเชอรี่พี่น้องจ๋าเต็มไปหมดเลย
Met huppel de pup en dan staar.
ปาดโอ้โหดูสิทุกคนอีพ่ออีแม่ เจ
สวัสดีค่ะคุณน้องเบิร์ดมาทำอะไรแถวนี้
ไอ้เจอีเจเจ
มาเจอกันได้เนี่ย
อีเจดูดิอีเจอันนี้อะไรคะอีเจต้องมาจัดการให้หนูนะคะถ้างั้นหนูนอนไม่หลับแน่คืนนี้
หาอะไรคะ
อันนี้อะไรคะนี่อีเจ
ว้าย
เฮ้ยอาปากเลยค่ะ
เชอรี
จัดเลย่ค่ะจัดเลยค่ะจัดเลยค่ะอีเจค่ะอ
หืมหมืวกหอย
ม อันนี้นี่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 อื
หืมสองลูกก็แน่นละ
ม เอาเอาสามลูกเอาสามขออีกลูกหนึ่งขออีกลูกหนึ่ง
อืม
เริ่มมีเริ่มแบบว่าตาคอนแล้วใช่ไหม
เพิ่มแล้วกัน
เริ่มตาคอนแล้วเอาเจเจ็บเก็บไม่เก็บอีกแล้วใช่ไหม
อืม
ไม่เอาแล้วคุณพี่ไม่ไหวแล้วนะคะเป็นครั้งแรกที่คุณพี่แบบว่าไม่ไหวแล้วค่ะท่านผู้ชม
อืม อืม
คุณคุณพี่บอกว่าไม่ไหวแล้วค่ะท่านผู้ชมขาดูดิคะเนี่ยเอาจัดค่ะจัดค่ะดูลูกดำๆเยอะมากเอาจัดเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆนี่นี่อ่าเห็นไหมคะ
เนื้อเขาเยอะมาก อ้ายปะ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 
เอาเอาเอาหันหน้ามาโอ้ทุกคนค่ะ
ก็ดูสิลูกใหญ่ๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
เอาชมจัดจัดเลยค่ะลูกดำๆในมือเมื่อกี้จัดเลยค่ะลูกดำๆในมือเมื่อกี้
อันนี้ก็ใหญ่
อันนี้ก็ใหญ่ใช่ไหมฮะทุกคนขากดไลค์กดติดตามนะกดแชร์ไปเลยนะคะท่านผู้ชม
แชร์ไปเลย
ไร้สารกินแบบว่าอุ้ยคุณพี่หนูดูลูกคุณพี่จ๋าตอนที่หนูเก็บอยู่เห็นเห็นเห็นลูกนั้นหนูองป่งใส่ตาหนูสวัสดีสวัสดีค่ะคุณพี่แสงล่าเอาเอา
จ๋า ค่ะมาเลยค่ะคุณน้องคุณพี่ทางภาคเหนือใช่ไหมอยู่ภาคเหนือไปเอาไปปลูกเลย
เอาคุณพี่ เอาไปปลูกเลยคุณพี่เอา test test test
แล้วก็ เปิดสวนแบบนี้เลย
test เลยค่ะ test เลยค่ะ
เราไปรวยด้วยกันเร็วๆ
test โอ้ย หนูใจจะขาดเนี่ยลูกเนี้ยในมือคุณพี่เนี่ยน่ะหนูใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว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 
อ่ะถอยไปอีกถอยไปอีกมันไกลใกล้เกินเอาเอาเอาได้แล้วได้แล้วอ่ะอ่ะอ่ะ test เลยค่ะอ่ะ test เลยค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะอ
อืมรักนะจุ๊บจุ๊บทุกคนทานเผื่อทุกคนค่ะอืม
ื ม ใช่ไหมเลิศสุดเลิศสุดืเลิศสุดพี่น้องจ๋าฮัลโหลว้ายสุดยอดเนาะคุณพี่เนาะ
อ ม อร่อยบอก
ดูดิมันลูกใหญ่มันมันลูกแบบว่าอือหือแม่คุณเจ้าพระจุลลุนช่องเนาะที่เบลเยียมก็เลิศแล้วนะแต่ที่เบลเยียมไม่เปิดเราก็ได้ก็เลยเสลอมาไกลขนาดนี้นะคะ
อืม อืม มาร้อยกว่าโล
คุณพี่ดูสิบนหัวพี่เต็มไปหมดเลยเนี่ย
ปาด
เนี่ยคุณพี่
ไปลองตองแตงมาเนี่ย
คุณพี่เนี่ยคุณพี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูดึงลงมาให้มันห้อยอลองตองแต่งอลองตองตึง
ลูกดำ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 เนี่ย
เนี่ยมันดำพอไหมทุกคนนะมันใหญ่มาก
อื ม
มันใหญ่มาก
คุณน้องขาหวานจ่อย
เนี่ยทุกคน คุณพี่เก็บไปนะคะเดี๋ยวหนูจัดเดี๋ยวหนูจะจัดให้ท่านผู้ชม
หนูหนูจัดมั่ง
ทุกคนดูดิ
หนูจัดมั่งเร็ว
โอ้หนูจะจัดหนูจะจัดคุณพี่ขาหนูจะจัด คุณพี่
แซม <laughs> ขอแจก
อืมกัดอย่างนี้กัดอย่างนี้ อืมมันเรียกพี่น้องเอ้ยขึ้นฮอดขึ้นฮอด
อืม มาค่ะมา
อืม อืม ไปหาผู้ชายกันเถอะเขาหนีไปหมดแล้ว
จริงเนอะ
อืม
ไปหาผู้ชาย
นี่นี่นี่ ทำไมอีหลองตองแต่งอยู่อย่างนี้น่ะดูดิ
ผู้ชายฮอลแลนด์รูปหล่อนะเว้ย
นี่
ว้า
ป๊า
ผู้ชายฮอลแลนด์หุ่นดีไม่เหมือนผู้ชาย
ด ทำไมมันสวยไอ้หลองตองแต่งอย่างนี้น่ะมันสวยมากเลยเนาะ
เนาะดูดิเนี่ย
มันเลื่อมยุบยับยุบยับเนี่ยมือออกสิคุณพี่
มันลูกใหญ่มากเนี่ย
เนี่ยมันลูกใหญ่แล้วมันก็ มันก็สวยมันก็ จะรู้นะว่าคุณพี่อยากจะเก็บ
มันลูกใหญ่ขนาดนั้นน่ะแต่ว่ามันยังไม่งอม
<laughs> จะต้องเอางอมๆใช่ไหมครับเก็บไหมตกลงเก็บไหมครับเอาไปไว้สองสามวันเดี๋ยวมั้ง
มันยัง จะเอางอมมา มันลูกใหญ่ไว้สองสามวันก็ได้อยู่
เอาไปเก็บไว้ไว้สองสามวันก็ได้ฉันว่ามันไม่เหลือหรอกค่ะ
ไม่ถึงหรอก
มันไม่ถือไม่เหลือหรอกค่ะไปถึงบ้าน
ไม่ถึงหรอกไปถึงบ้านไม่ทันถึงก็หมดแล้ว
อ่ะ ฉันจะเก็บแล้วนะคะฉันจะเก็บ
หนูเก็บเลยคุณน้องค่ะ
นี่ค่ะ
มันลูกใหญ่มาก
ไปไปไปหาผู้ชายเร็วๆโอ้ฉันออกไปไม่ได้
มากมาก
พี่น้องว้าย เนี่ยคุณพี่ห้ามเปิดขึ้นมานะครับคุณพี่ ห้ามเปิดนะคะ
ว้าเปิดไปแล้วมัน
คุณพี่ห้ามเปิดนะคะทุกคนสวัสดีทุกคนกดไลค์กดติดตามใครอยากจะให้กินให้ชม มาด
แล้วแล้วคุณพี่คุณพี่กินไม่ไหวแล้วค่ะคุณพี่
ู คุณพี่คุณพี่
ขยันแล้ว <laughs> คุณพี่ขยันแล้ว
คุณพี่ขย้อนแล้วค่ะคุณพี่ได้หลายโลแล้ว เอา test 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 โอ้ย test test test
มอง
อืมนี่คุณพี่คุณพี่มาดูซวมนี้สิ นี่ซวมเนี้ยเห็นไหม
อ๋อแม่เจ้า
แม่เจ้าพระเจ้าช่วยกล้วยทอดเนี่ยทุกคนจ๋านี่เห็นไหม
อื
สุดยอดไหม
ม
สุดยอดไหม เดี๋ยวเด็ดใบมันออกก่อน มันต้องเด็ดใบออกก่อนอะทุกคน
ดูสิ
มาสวัสดีทักทายเจ็ดสิบแปดท่านกดไลค์สามสิบเอ็ดท่านใครกดไลค์ขอให้กินเชอร์รี่ด้วยกันนะคะ
มาอิ่มด้วยกันเลย
มาจัดด้วยกันเลยถ้าใครกินเชอร์รี่อยู่ มาจัดไวๆมามามายุบยับยุบยับช่วยกันมายุ่มยุ่มช่วยกันนะคะ
มาเลย ว้ายเยอะมากลูกดำลูกแดง
ว้าลูกดำมากเลยนะคุณพี่
โอ้ยสุดยอดเลยคุณน้องค่ะ
คุ้มค่ามากเลยเนาะเนี่ยไม่ไหวเลยเนี่ย
เนาะ โอ้ยดูดิไม่รู้จะเอาลูกไหนแล้วเยอะมากดูดิคุณพี่เต็มมืออีกแล้ว
นี่นี่ไม่รู้จะเอาลูกไหนก่อน โอ้ยคุณพี่เต็มมือแล้วเนี่ยสิคะ
จะกล้าจะแก้ก็ไม่รู้
ไหนไหนหันหน้าไปทางนี้หันหน้าไปทางนู้น หันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางนู้นใกล้ๆหันหน้าไปใกล้ๆเชอรี่เห็นไหมคะ
อีกแล้ว
อีกแล้วสิ
อีกแล้วคุณพี่มาอีกพวงอลังการเลย
เอาเอาจัดเลยเอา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 โอ้ยจัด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 โอ้ยจัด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  ดูสิเต็มมือสักขนาดนั้น คุณพี่ฉันเสียดายอาทิตย์หน้าฉันจะมาอีก ฉันฉันจะฉันจะแบบว่า ฉันจะแบบว่าสุดยอดโอ้ยไปไปไปตามหาผู้ชายกัน
มีหลายมีหลายส่วนด้วยนะ
มีหลายส่วนเรารู้ที่แล้วเนาะ
เรารู้
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องง้ออันที่เบลเยียมแล้วดูสิฉันส่องเข้าไปเนี่ยทุกคนนะฉันส่องเข้าไปนะเห็นนะนี่นะทุกคนนะ
ที่ไหนไม่เปิดก็ช่างเขาที่นี่เราเปิดเรามา
ทีนี้เราเปิดเราเปิดตลอดนะคะเราเปิดรับแขกทุกท่านเลยนะคะ พี่น้อง
มาเลยมาเลย
เจไปหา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 ผัวก่อนเถอะไป
ไปตามหาไปตามหาพวกผู้ชายเลย
ก่อนก่อนที่ผัวจะ คุณพี่ทุกคนขามันเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย
โอ้ยดูสิ
เนี่ยอย่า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 ได้ยกขึ้นมาเลยนะครับถ้ายกขึ้นมาเราจะได้ไม่ได้เดินไปไหนนะคะ ไหนละอ๋อนี่มันมีพันธุ์ นี่มันมีอุ้ยนี่มันอุ้ยเต็มไปหมดเลยมันมีชื่อพันธุ์หลายพันนะทุกคน
เขามีชื่อพันธุ์ กำลังจะสุกก็กำลังจะสุก
กำลังจะสุกอาทิตย์หน้าเราจะมาอีก เนี่ยทุกคนโอ้ยนี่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 
ฝั่งโน้นก็อีกเพียบนะ
อุ้ยพังไหนพังไหนคะคุณพี่คะโอ้ยฉันจะไปไม่ไหวแล้ว โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วทุกคน พังไหนคะคุณพี่พังไหนคะ ไหน where where is the fail here come อ่ะ เฮ้ยนางงามมาแล้วพี่น้องจ๋าเห็นบ่นี่ eat this eat this because the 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 bird eat แล้วเนี่ย slowly slowly อีนางงาม เนี่ย this uh, this is lekker นี่ ยาพญาวาต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้หวาน เดี๋ยวมันจะต้องซิมนี่คุณพี่นี่เต็มเลยนี่ อ่ะ taste taste นางงามบอกว่าอันนี้หวานใช่ไหมฮะโชว์โชว์ inside สิ ป๊าด very sweet หวานมากเลยเหรอป๊าดพี่น้อง
คุณเบิร์ตลูกใหญ่ด้วย
ลูกใหญ่ใช่ไหมคะ
โอ้โหคล้ายๆแบบว่า คือคือมันไม่ไม่แออัดไง
ไหนไหนไหนคุณพี่คุณพี่จัดสิคะจัดสิคะ โดนอยู่แล้วใช่ไหมกู
กูด้วย
<laughs> เอาจัดจัดเลยค่ะจัดเลยค่ะอืม
คุณผู้ชมมาทานเผื่อนะคะ
คุณผู้ชมคะจัดจัด จัดจัดจัดเอาอีกลูกนึงไอ้ลูกนี้อีกลูกนี้
หอม มันหยก
นี่อันนี้ลูกนี้มันใหญ่โอ้ยเอามือปิดสิคะเอาเอาจัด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  อืม หวานมันหวานเลยจ้ะคุณพี่ คุณพี่ดูสิข้างบนเต็มไปหมดเลย
อืม
ข้างบนข้างบนก็มีค่ะข้างข้างข้างล่างก็มีนะคะว้าว้าคุณพี่ทำไมลูกใหญ่จังเลย
ว้าย รสชาติเขาก็อลังด้วยนะ
คุณพี่ลูกมันใหญ่มาก
เนี่ยเบิร์ต
โอ้ยนางงามทำอะไรฉัน
นางงาม
นางงามบอกเชอรี่มาใส่หัวหนูค่ะทุกคน <laughs> ดูดิ พี่น้อง อุ้ย ทำไมมันหวานจังเลยเจ๊
หวานเนาะแล้วลูกใหญ่อีกอะคล้ายๆมันไม่แออัดตรงโน้นลูกมันดกอะอันนี้ดูมันห่างๆมันอยู่ห่างๆเขาไง
ตรงนั้นลูกมันดกเพราะมันอยู่ฝั่ง อืม
แล้วคุณผัวก็เอากระป๋องกระแป๋งหนีอีกอะ
เอาใส่ของนางงามไปเลยค่ะ
เรื่องใหญ่
<laughs>
เรื่องใหญ่
อืมมีการหวงอีกถอดเสื้อที่ถอดเสื้อ
<laughs> เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเบิร์ดเบิร์ดแล้วแล้วเลย
โอ๊ย ถอดเสื้อห่อเลย
นี่ นี่
อะไรคุณพี่คุณพี่ถอดเสื้อห่อเลยนะคะ ทุกคน
<laughs> มาเลยมาเลย แทนแทนแทนมาเลยมาเลยใส่มาเลยแต่ตัวเองก็หวงคือ
เออไม่รู้ นี่คุณพี่เต็มไปหมดคุณพี่วิมนี่เอา under เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เอ้ยว่าแต่เขา
ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง
เอ้
นี่ป้าจิโตมันคือจังหน่วยใหญ่แถบบัดที่นี่พี่น้องจ๋าจะเบิ่งแม่
ย
ขอจะเอามือใดเก็บก่อนหน่อยเด้อบัดที่นี่เด้อ
เฮ้ยคุณพี่ได้ห่อเสื้อแล้ว
เอา test take เลย พี่น้อง
แต่กตะกร้ามันไม่อยู่ให้ใส่มันก็ต้องใส่อย่างนี้แหละ
อีนางงาม มันห้อย วิมเอ่อมาร์คชีทีนิตา
ไอ้คนคุมตะกร้าก็แหมไม่ค่อยจะอยู่เลย
bucket
คุมตะกร้าเอาตะกร้าหนี
ป้าเต็มไปหมดเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยอุ้ยขอจะเก็บมันจะได้เหมือนพี่น้องจ๋าโอ้ย
โอ้ยบอยเลยดูดิเนี่ยข้างบนเนี่ย
วิมวิม
นี่ดู
เว้ย มันเต็มไปหมดเลยจ้ะ
เดี๋ยว
มันอู้มีตัวหน่วยใหญ่ๆ ป๊าด ปะโทพุทธังพุทโธพุทธังกะละมังกะละมัง
อีนะ
สามสสามี มีตัวหน่วยใหญ่ๆพุ่นน่ะอีนางงามเฮ็ดหลุดวิมเฮีย under นี่ sit down นี่ค่ะนี่
มันลูกใหญ่อะ
ข้างล่างนี่นี่เฮียเฮีย เฮียเฮียเซ นี่เฮีย ดิ เย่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 เฮียนี่ ป๊าดหน่วยใหญ่แห้ง หน่วยใหญ่แห้ง เอา test test สิคะ test สิคะคุณ เอา test เอา one one test two test
One two three
two เอาเจ test test เอา test เจเจเอาเจเอา เจเจหันหน้านี้แล้วค่ะเจไม่สู้แล้วค่ะเจไม่สู้แล้ว เอาเอานางงาม เอาเลยเอาเจเอาดีเจ อีเจไม่ไหวแล้วนี่ลูกดำๆเจ้าหนูป้อนหนูป้อนรักรักเหลือเกินรักเหลือเกิน เอารักรัก เอาอีกลูกหนึ่ง อุ้ยลูกใหญ่มากทุกคนดูดี พี่น้องจ้า นี่วิมนี่เต็มไปหมดเลยน่ะ เนี่ยอุ้ย สุดยอดพอหรือยังคะคุณนายขา จะพอหรือยังยังไม่อยากกลับเลยน่ะ มันได้มันได้เต็มเร็วมากเลย โอ้ย คุณพี่
น้องเบิร์ดยกกิ่งขึ้นเลย
ยกขึ้นมาเลยใช่ไหมคะเราจะรู้สึกเลยใช่ไหมคะ
ยกกิ่งขึ้นแล้วจะเห็น
มันจะเห็นอะไรแบบว่าโอ้ย
โอ้ยมันหวานนะต้นนี้เบิร์ด
มีแต่หน่วยใหญ่ๆเจ๊
น้ำหวานฉ่ำเลย
เจ๊เอาเอาเอาส่องมาอย่างนี้จะได้เห็นภาพเจ๊สวยๆชิมเลยค่ะเจ๊ชิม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 
โอ้ยไม่ชิมแล้ว
เอาชิมชิมนิดนึง
ไม่เอาแล้ว
ชิมไหม เจ๊เอาหนูหนูป้อนหนูป้อนลูกใหญ่ๆเอาหนูป้อนเอาหนูป้อนหนูป้อนเอาหนูป้อน
ลูกใหญ่ ไม่ เออนี่
ไปเจ๊ป้อนดิฉันเหลืออีกลูกหนูป้อนป้อนฉันป้อน โอ้ยคุณอาลีสวัสดีค่ะโอ้ยใครไม่ได้อ่านขออภัยเด้ออ่านไม่ทันเด้อ
กำลังเมามันกันอยู่คุณผู้ชม
พี่น้อง โอ้มันสุดยอดมากเลยนะ เนี่ยดูสิทำไมมันลูกใหญ่ขนาดนี้นะฉันไม่เข้าใจเล
แล้วต้นนี้หวานมากอะเบิร์ด
ย อุ้ย
ต้นนี้หวานมากเขาไปไหนกันแล้วล่ะคุณสวยคุณนางงาม
เข้าไปอีกแล้วนะ เนี่ยสุดยอดเลย ทุกคน พี่น้องมันเต็มไปหมดเลยจ้ะ เล็กเกอร์เล็กเกอร์เจ๊บิมเล็กเกอร์เล็กเกอร์ นี่ พี่น้อง เอาเล็กเกอร์เล็กเกอร์เอาเล็กเกอร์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  one เล็กเกอร์ two
One two three four five ทำทำทำ
อ้าวเห็นไหมอู้ยเดเซียเดเซียทเวทเวเดอร์แซกก็จะทเวเดอร์
เอาเกลือ
อันนี้ นี่พี่น้องจ๋านี่ได้แล้วเด้อจ้าเอาล่ะเดี๋ยวใช้
ของพี่
โชว์โชว์สิโชว์สิ
เลี้ยมเลี้ยม
อ่ะโชว์สิ
ของพี่ได้ไปแล้วแปดกิโล
อ่ะโชว์สิหันไปทางนี้นะ โชว์สิสวยไหมคะท่านผู้ชมคะ อันนี้ก็คืออ่าเชอรี่ เชอรี่อ่าฮอลแลนด์นะคะขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามนะวันนี้มาทักทายกันสนุกสนานตอนนี้หกโมงหกโมงห้าสิบห้าแล้วนะคะคนอีสานใครอยากเอาเอา I I I ask one more time นะ one one taste one and you you and you
No way no way no way no way
one and you one
วิมะเร็งนะ
เอาเอา
no
เอาเอาคุณนายอันหนึ่งลูก
เอาไม่เข้าแล้ว วิมเมื่อกี้
เจ๊ลูกหนึ่งเจ๊ลูกหนึ่งมันจะเสียใจ
<laughs>
ใส่หูสิเอาห้อยหูสิเอาจัดให้หมด
เอาให้หมดเก็บให้
อ่ะ จัดให้จัดให้สะใจไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามมานะคะเดี๋ยวไปกันแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย